เห็นอะไรเห็นอะไรสุจาเลยไหม
สุจ้าไหม
สุจากันแล้วมาเวยมาพี่เดี๋ยวมาเวยพี่
จ้าไว้พี่พี่พี่
โดยสบายดีสวัสดีเด้อป้าล
เอ อ โดยุสบายดีพี่น้อง
ง แม่ไปก่อนเด้อ ไปต้องพอเตียงก่อนมื้อนี่ บ๊ายบาย เปิดรถนี่เปิดรถนี่ <laughs> อยู่แม่ไปก่อนเด้อลูกบ๊ายบาย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว จ้ะ บ๊ายบายบ๊ายบายทุจางงามก่อนไม่ใช่ไปน้ำนี่ เห็ดนอนอ้อยแท้นี่ เป็นยังเป็นยังนะ ฮะ เป็นยังดุ ไปแม่ไปแล้วเด้อ เดี๋ยว ขึ้นรถน้ำพอก่อน บอหมอยไป อยู่ไหมตู้ ไปป้านะ
อย่าไป
อย่าไปใส่
อย่าไปน้ำพอ
ไปน้ำพอ แต่สิไปยังน้ำพอ มาไหม ไป บิวรี่อยากไปน้ำพ่อเตียงอีกแล้ว อยากไปขี้ดูเธอไม่เกิบนะ ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ มามามา มาไม่จับแขนมา จับแขน
ได้พอป่ะ
ลากกันก่อนเสียลากกันก่อน
อ่ะได้กันกัน
ไป แม่
อ่ะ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 
แทงกันแทงกัน
อืม
อืมอีกครั้งนี้
อืม ไปไปยังไง ขี่ดูดขี่ดูดไอ้ห่อนบ่ห่อนมันนั่นขี่มันนั่นอ้วกแตกอ้วกแตนอากาศห่อน
ขี้ดูด ได้จังไปลูกหละไอพ่อไปหา
แล้วจังไปพอจะพาไป
หางานก่อน
ไปขี่เรื่อยแท้ ขี่เรื่อยใช่ดูด ฮะ
<laughs>
แต่โดนๆไปเที่ยวนึงว่าเฮ้ย ว่า
อยากไปชั่วมือบ่บิว
ไอ้ขมือก็บ่ไหวแล้ว มันห่อนนะลูกเมื่อใดมันบดๆเย็นๆก่อนจะไป บ่ไหวแบบนี้วิ่งหัว อ้วกแตกไงให้รถวายอยู่
มาลงมา
บดๆก่อนโอ้ยจะชกอะไรชกเลย
อายอยู่ปะ
กัดมือกัด
มาพี่แบบนี้มาพี่ดิกรถพ่อพ่อจะออกไปเลย
ต่อไปก่อนไหมสวยเลย
น่ารักกันนะ
แล้วจะไปเที่ยวปากเชเด้อ
อ่ะพ่อจะพาไปเที่ยวปักเซ
ไปพาไปปากเช พี่น้องเลย
ว่ะ
อ่า
เมื่อไรสาบิว ถามพ่อก่อนถามพ่อก่อน
อืม อ่าวันอาทิตย์พี่น้องเลยเนาะ
วันอาทิตย์ได้ไปปักเซ
เอ อ
ป้าที่ได้ครั้งแรกได้นี่เนาะ
พอดีบ่าวบุญเพิ่นหยุดงานพอดีเนาะ
เฮ้ย บุญว่าบุญอะไรเลย
บุญบุญอินนั่นแหละเพิ่นไปแก้วเพิ่นได้เพิ่นพาไปเที่ยว
บุญอิน แม่นได้บ้านเราแถวนั้นเนาะ
แม่นบ้านเรา
โดย
พาไปหนึ่งบ่จักพี่น้องเลย
ไปพอดีได้เนาะก็เกิดกกาฉันก็ฝนตกมามวนพอเลย
แม่ เราจักก็ให้เราพาไป
ไป เนี่ย
อ่าไปเบิ่ง
โอเคสาวเนาะวิวเนาะเราจะหาซื้อเสื้องามมาใส่ไปเที่ยวแล้วนี่
ไป อ่า ไปไปขอไปก่อน
บอกพ่อด้วยบอกพ่อด้วยเห็นเสื้องามซื้อมาฝากวิวเลยเด้อ ชื่อเกิดไปเลยเด้อ
บ๊ายบายเด้อ ไป ได้แล้วอยากไปนะ
วันอาทิตย์บ่เตียงสิพาไปเที่ยวปากเซ่ บิวตี้ต้องมาหาซื้อเสื้องามมาใส่แล้วเด้อบ่มีเสื้องามครับ
งามเด้อ
งามบ่ ใส่สบายสบายดิ
สบายแล้วเย็นๆอากาศมันร้อน
อ่าใส่เกือบงามมีเบิ่งเนี่ย
เลยพอไปก่อนเด้อปลาเด้อ
โดย
บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายพ่อกันจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายเด้อพี่
ใส่ถึกแล้ว
เอ้ยเฮ็ดเอาไว้ชื่อ มากของเพิ่น บ๊ายบายกันลูกหลานไว้
ย่าง
บายกันไว้
พ่อไปแล้วหันบ๊ายบายไหมลูก พ่อเสื้อหนุ่มมาฝากได้ฮะ เฮ้ยขี่แกนวด
ไปกันเด้อเด้อ
พ่อไปแล้วพ่อไปป้าแล้วบ๊ายบายไหมลูก
ไปเด้อ บายเด้อ
น้ำแข็ง
อ่า
น้ำแข็งเลย
มันแข็งแล้วเราจะชื่อไม่พู
ไป ไปกันเด้อพี่น้องเนาะ
โดยเดินทางปลอดภัยพอน้องบิวเนาะ
ไปก่อนสวยแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวอัดประตูให้เรา มาบิวเนาะ มียังแข็งนะ พอเตรียมไปแล้วไปแล้วไปอัดประตูกันเด้อเด้อ ออกไปช่วยในมันนี่เนาะ ขอโทษกะหากนมามอบเงินให้ เราเตียงเพิ่น มาเด้อเด้อ เอาประตูกันเด้อ ไปแล้วแม่ไปแล้วพ่อกันเด้อ <laughs> ก็มองอยู่ ไปเลยไปเลย บายไหมลูก บายอยู่ดิ ไปแล้วเนาะออกไปสวยในเด้อว่าเตียงเพิ่นผู้รถสะทองเพิ่นไปซาผมเพื่อนสาแป้ง
แม่แม่ขอ
ไถ
ต้องก่อนแม่
ฮะฮะฮะ
นี่
ก็ไปแล้วพุ่นน่ะ <laughs> กับเก้น้อยเขาจ้องกันนะแม่ ใช่ลูกใช่เห็นบ่ เห็นบ่ ไปแล้วเขาเกือบเด้อ พูพูพูขึ้นทางแล้วพูพูไปแล้วนี่มีเจ็ดบาทนี่ ขึ้นสูงเด้อ บ่เห็น
มาซ่า
อืมบ่เห็นซ้ำ กลางรถจองนะ แค่พอเตียงวิวนะ
ฮอนเล่
เตียงนะ
ฮอนเล่
ฮอนเดด โอ้เช็ดหน้าอะไรบ่นี่บ่ มันเกิดไผลืมนะ เกิดไผนี่
เกือบเลย
เกิดไปเลย ไปเลยคือเปล่า ไปเลยไปหน้าป่าเลย
พระเจ้า
หืม
พระเจ้าอยู่ไหน
เดี๋ยว
ยังน่ะ
ตัวบิว
ขาหมด ขาหมดเลย มันตายละ บุขึ้นมากเลยจ้ะ
พี่ตัวออกพี่เลย
เออ
หนึ่งสองสาม หัวตามโป๊ะเอ้ยเออหัวตามรอบเลย
โอ้ เอาเอาเอาเช็ดฉันตามหัว
กลมลง
มันนี่แค่ เออเออเออ
รถไหมโอ้เย็นเลย กัดพุงหน่อยบ่นี่อ๋อประตูกัดพุงบ่นี่ มาไม่มาหอยเสือเจ้าน่ะ
ใช้ปลาหอยเชื่อใช่ไหม
ไว้
หมดปลาหอยเชื่อ
ไปหอยเสือปะ เดี๋ยวคนปลุกปลุกมาเลยเฮ้ย
หนึ่ง สอง หนึ่งสองอ้าวพยายามจะที่
อื มอ่ะนับด้วยนับด้วยวันนี้นับด้วย นับบิวนับวันนี้หนึ่ง โอ้ย สาวจิกเลย สาวหญิง
จะรอดอยู่นี่บ่ สิบห้า
สิบห้าสิบหก
สิบห้าสิบหกว่าว่าอะไรเฮ้ยที่เบิร์ขึ้นเบิร์ลงลูก
ไปสั่งดูค่ะเอาซิงมาไป
ไปช่างชิงไป
เอาซิงจมสิ
เก็บแขนใช่น่ะ เก็บแขนนี่
เอาซิงมาใส่ซิงมายืนลงไป
ไปช่างนู้นไปช่างนู้นฮะ
ซิงยืนลงด้วยค่ะ
เอาเราเป็นช่องอีอีอีอ่ะ
ปิ้ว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 เออเหยียบ
มันแล้ว
อ่ะนับหนึ่งไม่พังเนี่ย หนึ่ง
หนึ่ง
นับไปไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
เย้เก่งเก่งตบมือให้เจ้าของเนี่ยตบมือให้เจ้าของเนี่ย ตบมือ แหมอทุจากก้มหัวลงงามดู แบบชื่ออมยิ้มไปเหยียบก็มันหักนะผมมีการจ้องไปชื่อหนุ่มนะฮะ ชื่อหนุ่มไปบ่ อ่ะชื่ออมยิ้มบ่
ไหนนะ
ฮันเด็ดได้โอ้ยโอ้ยฮันเด็ดได้ โอ้ย
อันนี้ได้ไหม
ของไผ่นี่ ของไผ่นี่ เอาตัวน้อยผู้
ได้ไหม
เอาตัวน้อยผู้มากะ
นั่นมันนะ
ตัวน้อยเด้อ ไป มามานี่มามานี่อ่า ได้หน่อยบ่นี่โอเคน้องพี่น้องตอนนี้ก็ทางบ่อเตียงเพิ่นก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ทางน้องบิวลี่สาวเพิ่นก็ยั่วเพิ่นนอนเลย สาวเพิ่นปั่นเครื่องก็แล้วเลยเนาะสิมาตากเสื้อผ้าให้น้องบิวดี้บัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันเนาะบางมือก็ซักของพ่อ บางมือก็ซักของแม่ของลูกเนาะ ป้าแดดฮ้อนแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันจะเป็นผ้าน้องบิวดี้ที่มักที่สุดเนาะ ถ้าได้ผ้าคุณโนพื้นนี่ จังแน่นอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็จะเป็นอัน ตากปลาเนาะพี่น้องเอ้ยปลาตุ๊ดอุ้ยแข้งข่อย ไปหาเกิดมาใส่ก็เนาะบ่บ่ไหวแบบสิแหมแห้ง เสื้อน้องบิวดี้กับประมาณ สองสามมื้อก็เต็มตะกร้าอีกเดียวเนาะ เราก็เปลี่ยนกันซักเปลี่ยนกันมาเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่ โอ้ยวันนี้เลยเนาะ อันเดียวก็แห้งเด็ดพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าปั้นเครื่องเด็ด มันแห้งไว้อยู่เนาะก็ก็อู้ มือตัวจีพกมานี่ จับกระซ้ำ ว่าเอาไข่มาทอดก็ยังสุกนะนี่เนาะ อันนี้สิเป็นโอ้ตาย ก็ก็ก็ เบิ่งตากเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเลย ปลารสเดียว เนาะหรือว่า ภาษาไทยเจ้าของปลาอย่างเนาะใส่เพิ่นก็บ่ฮู้พี่น้องเลยอันนี้สิเป็นปลานิ่นอันนี้เนาะ ใส่เพิ่นสิตากพอดีมันหมักแล้วก็สิทอดอีกเพราะว่าทอดไปแล้วตัวหนึ่ง ไอ้เมื่อเช้านี้เนาะทอดให้บ่เตียงเพิ่นกินกับ ตำหมักแตงให้พี่น้องอาหารเช้าเพิ่นก่อนเพิ่นออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ เพราะว่าตำหมักแตงเพราะตอนเช้าท้องเพิ่นมา มอบเงินให้พ่อน้องบิวเพิ่นได้เนาะตอนนะ แล้วก็มีอ่านตำหมักแตงไข่ต้มเนาะ อุ้ยตักไว้นี่แหละ แดดโคตรๆเลยเนาะป้าลุงเลย เป็นส่งเพิ่นเนาะ ตากเสื้อผ้าตอนเพิ่นยังนอนเพิ่นพี่น้องเลย ก็หักไปเลย แหมสุดๆเลยเนาะ พ่อปู่ก็ไปย่าก็ออกไปข้างนอกแล้วเนาะ ยังเหลือสองคนกับลูกสาว อันนี้สิเป็นมะม่วงเนาะพี่น้องบ้าก็แดดให้เป็นมะม่วงเปียงเนาะ แต่เพิ่นต้มเศร้าสลายมัน มะม่วงมันเน่าก็เลยอ่า ต้มเขียวมาตากแดดไว้เนาะมันก็คือสิแห้งไว้ดอกแดดช่องแดดก็คือจะได้กินเนี่ยเนาะ เปลี่ยน เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เมื่อกี้นี่ มันตก ตกไปหักเลย <laughs> โอ้ยจะเมียนเพิ่นเนาะ ตากพอดีมันหมั่งนะเนาะเวลาทอดมาจังบอว่า บ่เป็นน้ำ น้ำมันจังบอกระเด็นเนาะ มันแบบปลาตัวใหญ่เขาบ่ได้สั่วเลยนะสั่ว ถ้าสั่วสั่วท้องมันมันก็สิแห้งไว้เนาะอันนี้เขา เป็นโตเลย ตากแป๊บเดียวก็มุดมาเต็มเมื่อใดเลยเนาะพอหันก็เห็นสาวทองพุ่นมา มาซาผมเนาะหัวเมื่อละบ่เนาะ อาจสิเมื่อแล้วล่ะเพราะว่า น้องบิดี้นอนไหนจะเพิ่นเมื่อยามไหนบ่ฮู้เมื่อเพิ่นเมื่อซ้ำเนาะเพิ่นจะผมเพื่อนนี่แหละ แต่ที่เมื่อแล้วบ่เห็นรถเพิ่น เป็นสร้างเสริมสวยก็มา สะหาดอื่นเนาะ โอ้ลมเย็นแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจังป้างบัดนี้เนาะรถกับบ่มีจักคันบัดนี้ไปบ่แล้ว เหลือแต่สองคน ไปเพิ่นกำลังบิวดี้บัดนี้เนาะ สมอยสมีอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อนป้าหลังนี่ก็ไปหน้าเลยเนาะไปหา เด็กงัวเด็กหยังอยู่หน้าแล้ววะ ว่าลูกชายแล้วเขาเฮียนในตอนเช้า ตอนแดงพอเพิ่นสิมาหับเอา เบิ่งหมากชมพู่ว่าเตียงก่อน ตอนแรกอะเป็นโรคโรคเนาะ มันโดนมันแบบว่าเป็นประจับ หมากชมพู่น้อย หวานหวานนะ มาพี่น้องผู้คนเริ่มเป็นไม้กับมีลายเนาะ นี่จะเป็นต้นหมักนาว หมักนาวว่าเตียงเพิ่นปลูกไว้ ดกอยู่ แต่กะ ใบใบมันร่นเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิขอ จบไว้ซ้ำนี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยทั้งพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะที่ว่าบ่ม่วนแต่ว่าเว้าที่ผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเบิดสุขุสุคนเนาะ คลิปนี้เฮาก็สิขอจบไปเพียงซ้ำนี้เด้อพ้อกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวว่าสบายดีเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อ